โรงเรียนเทพศิรินทร์ เก้า โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ หรือที่ใครหลายคนมักเรียกชื่อย่อว่า เทพศิรินทร์ เก้า หรือเทพดอย เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ดอยอ่างขาง อยู่ที่ระดับความสูงมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร สภาพภูมิอากาศตลอดปีจึงมีอากาศหนาวเย็น มีพื้นที่บริการได้แก่ บ้านคุ้ม บ้านป๊อกใต้ บ้านปางม้า บ้านไต้หวัน บ้านแปลงหก บ้านบ่อสาม บ้านขอบด้ง และบ้านนอแล นักเรียนส่วนใหญ่ล้วนเป็นชาติพันธุ์ทั้งหมด
โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อ นายสวัสดิ์ ปันผสม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด ยี่สิบหก คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน และนักเรียนหญิง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน จุดเน้นของโรงเรียนเทพศิรินทร์ เก้า โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ มีดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ตามระดับ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามช่วงวัย และมีนิสัยรักการอ่าน จุดเน้นที่ สอง ขับเคลื่อนคุณธรรมในสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม มีคุณธรรม จริยธรรม และน้อมนำแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในการดำเนินชีวิต สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ สาม ศาสตร์พระราชา สร้างทักษะชีวิต พัฒนาการจัดการศึกษาให้เหมาะสมตามบริบทของพื้นที่ ส่งเสริมการจัดหลักสูตรทักษะอาชีพ ควบคู่ไปกับวิชาสามัญ จุดเน้นที่ สี่ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ส่งเสริมการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาจีน จุดเน้นที่ ห้า งานวิชาการเน้นการวิเคราะห์เป็นฐาน พัฒนานักเรียนระดับก่อนประถมศึกษาให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ให้มีความพร้อมเข้าสู่การเรียนในระดับที่สูงขึ้น ปลูกฝังทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพในรูปแบบที่หลากหลาย จุดเน้นที่ หก บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาระบบเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาที่มีมาตรฐาน เชื่อมโยงและเข้าถึงได้ สร้างความเข้มแข็งของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบส่งเสริมความประพฤตินักเรียน ระบบคุ้มครองนักเรียน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาที่เหมาะสมสำหรับเด็กด้อยโอกาส โครงการเทพเป็นหนึ่ง พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี งานชุมนุมลูกเสือเทพศิรินทร์สัมพันธ์ งานมุทิตาจิตครูเทพศิรินทร์ รำเพยเกม รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน โรงเรียนต้นแบบแหล่งเรียนรู้จิตอาสาพัฒนาอาชีพ ประจำศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาตำบลแม่งอน โรงเรียนเทพศิรินทร์ เก้า โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอขอบคุณค่ะ